สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวแซ่บอีกคือเก่า นั่นก็คือต้มอึ่งไข่ครับพี่น้อง มีต้มอึ่งนะครับ ฝนตกพายุเข้าลูกเดียว ได้กินทั้งอึ่ง ได้กินทั้งเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย คุ้มคักกะยังว่า มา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  ต้มอึ่งครับพี่น้อง ว่าสิบ่ได้กินอีกแล้วเนาะ โลหนึ่งนะครับ จัดเลยแซ่บๆ นำกัน หีมา บาดทีนี้ ครึ้มมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้ว ซดน้ำฮ้อนๆ ก่อนนะ มื้อนี้มีแจ่วส้มครับ มาเด้อ มาเด้อ นี่ละ นี่ละ พุ้นน่ะ โตมันสุดๆ เลย กินคำละโตบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไข่มันบักใหญ่เนาะ กินยามใดก็แซ่บ เบิ่งแหน่ บ่คิดว่าสิได้กินอีกครับ เขาเจ้ามาถามให้จบเจียบน้องเอ้ย คักบ่บาดนี้ ผมเห็นเขามีขายอยู่เด้พี่น้อง อึ่ง ทรงแบบว่า มันตายแล้วล่ะ มีแฮง ซดฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ คักพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ไข่ครับ นี่ เพิ่นว่าทางภาคใต้หลายหลายว่าซั่นว่า แต่ว่าหั้นบ่ค่อยมีคนกินว่าซั่นครับ ตัวนี้บ่ไข่ โอ้ บินจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> คันเป็นตัวไข่จั่งแบบว่า มีแต่ไข่ล้วนๆเลยอยู่ในท้อง แต่ว่านี่เราก็เพื่อความชัวร์ ความแน่ใจเราก็เปิดเบิ่งจักหน่อยนะ ช่วงนี้ฝน พายุครับ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็มักตกยามมื้อแลง มักตก เดี๋ยวใส่ซ้อนแล้วครับเนี่ย ซ้อนสดเลย เปื่อยคักหลาย บ่มีหยังเฮาก็กินเลย ใส่ช้อนตักเอาล่ะครับ เปื่อยหลายก็ได้ คัก ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ